ไม่รู้ภาษาแต่ออกนอกจากนี้ถ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ต้องซื้ออินเทอร์เน็ต กับแพ็กเกจตอนนี้ของ AIS เขาก็มีขายครับ ซื้อแบบโทรได้ซื้อแบบ โทรไลน์อย่างเดียวก็ได้ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูภายในตลาด เอ้ามะไฟออกแล้วครับ นี่ผลไม้ตามฤดูกาลสี่อย่างออกมา เนี่ยใครออกก่อนได้เปรียบฮะทุเรียนเงาะ มะไฟลำไย ปลูกของเขาก็เร็วเหมือนกันครับ ตลาดบ้านเราไม่รู้ยังมีน่าจะมีแล้วมั้งครับทางจันทบุรีดงมันเลย อันนี้เป็นท่ารถโดยสาร พร้อมตลาด เดี๋ยวผมจะพาเข้าเดินตลาดสด ของเขาก็ออกเร็วเหมือนกันผลไม้ ผมก็งงว่ามันไม่ เดี๋ยวจะเดินหาตลาดสดที่มันขายผักขายปลาขายเป็นคลังอาหารของที่นี่ มาเดินดูตลาด มาดูนะครับ อันนี้เป็นท่ารถโดยสารประจำ คือถ้าบ้านเราก็คือ บขส.นะครับ ของอำเภอ เนี่ยครับ ขนส่งสินค้าด้วยส่งสินค้า แล้วก็เนี่ย ที่นั่งรอผู้โดยสารเขา มันก็เลยกลายเป็นว่าตรงนี้เป็น ที่ขายของฝากด้วยมีของกินด้วย <laughs> อันนี้พอหลุดจากนี่ไปจะมีคนคุยภาษาได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะตรงที่ผมอยู่นี่สัญญาณก็ยังแน่นอยู่นะเพราะผมไม่ได้ซื้อแพ็กเกจ อินเทอร์เน็ตมาเหมือนกัน มาดูนะครับ ดูตลาด ก็ไม่เชิงตลาด ฝั่งนั้นก็ลักษณะเดียวกัน กับที่ผมถ่ายอยู่นี้ อันนี้ก็ ขนส่งสินค้าที่ขนมาจากไทยเมื่อสักครู่นี้เขามาส่งก็จะมีแบบ ถ้าบ้านเราก็อะไรนะ เคอรี่ครับ เนี่ยเขาก็จะมีชื่อติดที่กระสอบเขียนมาว่าของใครของใครของใครประมาณนั้น เขามองว่าถ่ายทำให้อะไรมัน อันนี้ผม จะพาเดินดูนี่น่าจะเป็น ผมจะหาตลาดสดไม่เจอครับ ทำไมตลาดเขากระจายแบบนี้ ไม่เหมือนบ้านเรา อันนี้ก็ที่เห็นรถคนเข้ามาก็คือคนของมาส่ง เขามีผู้รับปลายทาง นะฮะ มาดูนะครับ ที่เห็นบรรทุกเข้ามาจากทางไทยเต็มๆมานี่เอง ผม จะเดินลัด เริ่มจะเห็นตึกอาคารพาณิชย์แล้วนะครับเดินออกมา จุดนี้สรุปแล้วก็เป็นสถานี ขนส่งทั้งผู้โดยสารคนทั้งเสียงขนส่งสินค้า เข้ามารวม ก็เป็น แบบตลาดสดบ้านเราหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทางนี้น่าจะเป็นย่านธุรกิจของอำเภอนี้แล้ว เท่าที่ดู เนี่ยนะครับ เป็นรถตู้โดยสารแล้วนะครับ ทั้งรถตู้โดยสารทั้งรถตู้ขนส่งสินค้าหรืออะไรประมาณนั้น มันมีทางรถเข้ามาจากด้านโน้นมันน่าจะมีทางออกอีกฝั่ง นี่เป็นรถ ที่ขนของเข้าจากไทยมาเมื่อสักครู่เต็มๆหลายๆคัน20 กว่าคันเขารู้สึกจะมาส่งคนจุดนี้เดี๋ยวผมจะวิ่ง เดินออกด้านหลังด้านนี้เลย ว่ามันไปทะลุไหน มันก็เป็น จุดขายของ เนี่ยงงๆ เป็นตลาดคนละแบบกับบ้านเราเนี่ย ที่เห็นรถตู้รถอย่างนี้ก็คือรถโดยสารนะครับ เนี่ย ก็ บ้านเราก็คือแท็กซี่ แต่เป็นแท็กซี่คุย จะบอกขี่ไม่ใช่ของเขาเป็นแท็กซี่แบบนี้เอง ยังไม่มีระบบมิเตอร์เหมือนบ้านเรา อาหารเขาก็ยังติดครัวซอง อาหารที่ติดมาจากฝรั่งเศส อันนี้คือรถโดยสารบ้านเขาแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอาคารสำนักงานแบงก์ จะสร้างยังไม่เสร็จ นี่รถโดยสาร รถนอนรถปรับอากาศ มาจอดส่งผู้โดยสารแล้ว อันนี้ก็เป็น มีร้านรับล้างรถตอนนี้ผมเดินออกมาสักพักหนึ่ง ออกชานเมืองแล้วนะครับ อำเภอกอมเลียงจุดที่ผมอยู่นี้ก็คือตัวอำเภอ เดี๋ยวผมจะลองดูเดินดูไปถนนเส้นนี้มันเป็นยังไง ถ้าเท่านี้ผมก็คงไม่เช่ามอเตอร์ไซค์แล้วครับอันนั้นก็เป็น ทุ่ง ที่ว่างนะ ที่ต้องระวังก็คือรถ ผมไม่ไว้ใจรถผมจะไปอยู่ทาง เส้นโน้นเป็นร้านกาแฟ ผมเดินฝั่งโน้นนี่ครับ น้ำแข็ง ว่า อันนี้น่าจะเป็นถนนเชื่อมไปทางพระตะบองได้ด้วย ดูนะครับ ฝั่งนี้เขามีอิสลามอยู่ เส้นทางสำคัญถนนการก่อสร้างนะไว้ ถ้าดูจากรูปการ เนี่ยมันก็หลังออกจากตัวอำเภอตัวตลาดกำเลียงมา ก็ยังเป็นทุ่งที่ว่างแล้วนะครับ นี่ครับป้ายบอกทางของเขา <laughs> ตรงนี้เป็นเชิญสี่แยกมีปั๊มน้ำมัน นี่ก็รถส่งสินค้าพริก นี่ ครับ อันนี้ปั๊มน้ำมันนะ เขาก็คงแบบแปลกใจ ก็คุยกันว่าผมมาทำอะไรประมาณนี้ รถเขาก็ยังวิ่งไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่ อันนี้ปั๊มน้ำมัน รถส่งสินค้า ขนสินค้า ดูอีแตน รถสีขาวเคลื่อนที่ครับ อันนี้เป็นแบงค์ครับ อันทาแบงค์ อันทาแบงค์ ถ้าภาษา อันทาแบงค์ อันทาแบงค์ นี่เป็นแยก สามแยก ปั๊มน้ำมันนี้ได้ทำเลดี เนี่ยดูร้านน้ำชายามเช้าครับ อันนี้ก็เป็นเคอรี่ประเภทแบบส่งของเดลิเวอรี่ เขายังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าผมมาเดินนี่มัน 6 โมงกว่า อันนี้มันเป็นอาคารก่อสร้างกำลังขึ้น อันนี้เป็นร้านน้ำชา เขาก็กินแบบตอนเช้าเข้ามาสังสรรค์อะไรกันประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเดินกลับทางฟากทางหน้าด่านชายแดนนะ ทางนี้ผมก็คงจะไม่ไปต่อ ประมาณ เป็นแยกในตลาด ตรงที่ผมยืนอยู่นี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ยังแรงนะครับ อยากว่ารู้ว่าแรงหรือไม่ เดี๋ยวผมจะลองโทรนะครับ ลองใช้เครื่องนี้โทร อันนี้ก็เดินเข้ามาลึกลึกมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าเครื่องผมนะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ก็ยังแรง ยังนี่สำหรับสัญญาณเน็ต